ถิ่นไทยพวน ม่วนประเพณีกำฟ้า งามตาผ้าหม้อห้อม พรั่งพร้อมคนใจงาม ณ ดินแดนถิ่นแคว้นเมืองเชียงขวาง อาณาจักรลาว เมื่อราว 200 ปีล่วงมาแล้ว หรือปี 2377 กลุ่มผู้คนเชื้อสายไทยพวน ต้องตกเป็นผู้พ่ายแพ้แก่ผู้รุกราน จึงได้พากันอพยพ โดยแยกย้ายเป็นหลายสาย กลุ่มหนึ่งมุ่งหน้าล่องลงมาทางใต้ แสวงหาแผ่นดินใหม่เพื่ออาศัย เมื่อย่ำเท้าก้าวประชิดกำแพงเมืองแพร่ทางด้านทิศเหนือ มาถึงซึ่งทำเลที่ราบลุ่มลำน้ำร่องฟอง ตอนปากห้วย สบกับแควแม่น้ำยมอันไพศาลและอุดมสมบูรณ์ จึงลงหลักปักฐานดำรงชีวิตอยู่อย่างสงบร่มเย็น ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แล้วเรียกขานชุมชนแห่งนี้ว่า บ้านทุ่งโฮ้ง ซึ่งคล้ายกับชื่อบ้านนาโฮง หมู่บ้านเดิมที่เมืองเชียงขวาง เทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง ได้ยกฐานะตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล พุทธศักราช 2542 เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2542 ซึ่งเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง มีพื้นที่ราว 13.5 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ 7 หมู่บ้าน ประชากรราว 7,000 คน และครัวเรือนประมาณ 3,000 ครัวเรือน ประชาชนส่วนใหญ่ ปัจจุบันยังคงยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมของชาวไทยพวน เช่น ประเพณีกำฟ้า และประเพณีวัฒนธรรมที่ผสมผสานกับวัฒนธรรมล้านนา โดยมีวัดทุ่งโฮ้งเหนือ และทุ่งโฮ้งใต้ เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในชุมชนมาอย่างยาวนาน ผู้คนในชุมชนยังคงประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม การทำมาค้าขาย และการผลิตผ้าหม้อห้อม ที่ถือเป็นอุตสาหกรรมภายในครัวเรือน จนทำให้บ้านทุ่งโฮ้งกลายเป็นแหล่งผลิตผ้าหม้อห้อมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ที่สร้างรายได้และสร้างชื่อเสียงให้กับบ้านทุ่งโฮ้งและจังหวัดแพร่ ปัจจุบันเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง โดยการนำของนายวชิรพงษ์โกสินทร์นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮ้ง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาล ได้กำหนดนโยบายการบริหารงาน รวมทั้งการวางแผนการพัฒนา เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง โดยกำหนดเป็น 5 ด้าน ดังต่อไปนี้ 1. ด้านการพัฒนาสังคม เศรษฐกิจ และการพัฒนาคุณภาพชีวิต มุ่งส่งเสริมพัฒนาการฝึกอาชีพต่างๆ ให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชน และยังมีการส่งเสริมการจัดกิจกรรมต่างๆ การสร้างช่องทางการตลาดเพื่อกระตุ้นภาคเศรษฐกิจ อันเป็นการยกระดับและพัฒนารายได้ให้ครัวเรือนในชุมชน และนอกจากนี้ยังมีการดูแลช่วยเหลือผู้สูงอายุ รวมถึงครัวเรือนผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสภายในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ การพัฒนาสนามกีฬาและสถานที่ออกกำลังกายต่างๆ ให้มีความพร้อม เพื่อเสริมสร้างให้ประชาชนมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง 2. ด้านการศึกษา ประเพณีวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว การส่งเสริมสถานศึกษาในเขตชุมชน ด้วยการสนับสนุนการพัฒนาด้านต่างๆ ในโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง ส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาการของเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ให้มีความพร้อมต่อการพัฒนาการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ให้ลูกหลานของคนในชุมชน การส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ที่จัดขึ้นภายในชุมชน ซึ่งมีการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน ยังมีการทำกิจกรรมเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในหลากหลายรูปแบบ และให้มีการจัดกิจกรรมเดินวิ่งหม้อห้อมฮาฟมาราธอนแพร่ ซึ่งช่วยส่งเสริมทั้งการออกกำลังกาย และพัฒนาเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวได้อีกทางหนึ่งด้วย 3. ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาและการก่อสร้าง ปรับปรุงและบำรุงรักษาถนนในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง เพื่อให้การเดินทางของประชาชนในชุมชน สะดวก ปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอีกหลายรูปแบบ เพื่อให้ชุมชนมีความพร้อมในการพัฒนาได้อย่างมีคุณภาพ 4. ด้านการบริหารจัดการที่ดี และการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยในทุกเดือนมีการประชุมหารือร่วมกัน ระหว่างผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาเทศบาลกับผู้นำชุมชน ฝ่ายปกครอง ผู้นำกลุ่มองค์กรในพื้นที่เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาที่ตรงกับความต้องการ และร่วมกันแก้ไขปัญหาให้เป็นไปด้วยความถูกต้องให้แก่พี่น้องประชาชน 5. ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน มีการพัฒนาด้านบุคลากรงานป้องกันต่างๆ ทั้งการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงการพัฒนาด้านเทคโนโลยีและอุปกรณ์ ด้วยระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดในชุมชน และจุดสำคัญต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นใจในการดูแลทรัพย์สินของประชาชน นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการร่วมกันพัฒนาของเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง ซึ่งจะยังคงมุ่งมั่นที่จะร่วมกันพัฒนา และยกระดับความเป็นอยู่ เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องชาวไทยพวน พร้อมด้วยลูกหลาน และประชาชนชาวตำบลทุ่งโฮ้งทุกๆคน